สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมฮาวีบี โดยเราจะมาวิเคราะห์ pre-season เมื่อคืนนี้ คู่ระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับดาร์มสตัดเก้าแปด ที่ดิวเดลสเตเดียมเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยลิเวอร์พูลมาในระบบการเล่น สี่ สาม สาม โดยหงส์แดงจัดชุดใหญ่ลงสนาม โดยเฉพาะเกมรุก เราจะได้เห็นสามประสานอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ หลุยส์ดิอาซ และดิโอโกโจตา เริ่มเกมเป็นเกมที่เร้าใจมาก ด้วยการยิงกันสามประตูในเวลา สิบ นาทีแรกของการแข่งขัน เริ่มเกมนาทีที่สี่ ลิเวอร์พูลมาได้ประตูขึ้นนำจากลูกเตะมุม โดยเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่อาศัยช่วงชุลมุนจิ้มบอลเข้าไปได้ ต่อมานาทีที่เจ็ด ลิเวอร์พูลมาได้ประตูขึ้นนำเป็น สองศูนย์ จากจังหวะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์วิ่งไปตัดบอลมาได้ ก่อนที่จะจ่ายให้ดิโอโกโจตาที่จับบอลก่อนหนึ่งจังหวะ ก่อนตะบันด้วยขวาเข้าประตูไปอย่างสวยงาม ต่อมานาทีที่เก้า ลิเวอร์พูลโดนตีไข่แตกจากลูกหลุดเดี่ยวของฮอนซัก แต่หลังจากนั้นทั้งคู่ก็แผ่วเกมลงไป เกมรุกของลิเวอร์พูลก็ไม่สามารถทำอะไรได้ จนกระทั่งหมดเวลาครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง เริ่มเกมครึ่งหลัง ลิเวอร์พูลไม่เปลี่ยนตัวเลย ดาร์มสตัดเปลี่ยนรวดเดียวสี่คน นาทีที่ ห้าสิบเก้า ลิเวอร์พูลขยับหนีออกไปจากลูกเตะมุมโดยโซบอสไลที่เปิดมุมมาเสาแรกเข้าทางดิอาซดีส้นเสียบตาข่ายอย่างเหนือชั้น ต่อมาลิเวอร์พูลเริ่มทยอยเปลี่ยนตัวหลักออกไปพักบ้าง โดยส่งสำรองลงมาเล่น หนึ่งในนั้นที่ได้เห็นลงมาคือดาร์วินนูนเยส แต่ไม่สามารถผลิตสกอร์ในเกมนี้ได้ จบเกมลงไป ลิเวอร์พูลอุ่นเครื่องส่งท้าย เอาชนะดาร์มสตัดท์ไป สาม ประตูต่อหนึ่ง จากประตูของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดิโอโก้ โจต้า และหลุยส์ ดิอาซ ซึ่งเป็นสามประสานแดนหน้าของลิเวอร์พูล สามารถทำประตูได้ทุกคน เจอร์เก้น คล็อปป์ กุนซือลิเวอร์พูล ยอมรับทีมยังต้องค้นหาแผนการเล่นสำหรับใช้เจอเชลซีในนัดแรกของเกมเปิดฤดูกาล แถมจะเป็นใช้แบบชั่วคราวด้วย หงส์แดงลงอุ่นเครื่องนัดสุดท้าย โดยใช้อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ยืนตำแหน่งกองกลางตัวต่ำ ส่วนสเตฟาน บายเซติช อีกหนึ่งคนที่เล่นตำแหน่งนี้ได้ ไร้ชื่อเพราะเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ ขณะเดียวกันระหว่างให้สัมภาษณ์หลังเกม คล็อปป์ถูกถามถึงตำแหน่งที่เป็นปัญหาด้วย ในแผนการเล่นที่เหนียวแน่น แม็กอลิสเตอร์สามารถเล่นตรงนั้นได้ กุนซือชาวเยอรมันเริ่มชี้แจงกับแอคโค สื่อท้องถิ่นภายหลังเอาชนะดาร์มสตัดท์ สามประตูต่อหนึ่ง แต่หากเป็นเกมเปิดและต้องยืนอยู่คนเดียว เขาไม่สมควรเล่นตรงนั้น แม็กอลิสเตอร์คือผู้เล่นระดับท็อป ทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอล วันนี้มีหลายจังหวะที่เปิดพื้นที่มากเกินไป และเราจะหาทางแก้ไข ในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลใช้ทั้งเคอร์ติส โจนส์ และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ยืนคุมจังหวะในแดนกลาง ขณะที่อีกไม่ถึงสัปดาห์ ลิเวอร์พูลต้องเตรียมเล่นพรีเมียร์ลีกนัดแรกเจอศึกหนักเยือนสิงห์บลู ในอีกหกวันถัดไป เราต้องหาแผนการเล่นสำหรับใช้ให้เจอ ซึ่งมันจะไม่ใช่แผนสำหรับทั้งฤดูกาล คล็อปป์กล่าว สิ่งที่ชัดเจนคือสภาพร่างกายเราดูดีและมีความสดมาก ทุกคนผ่านการพรีซีซั่นโดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เป็นธรรมดาที่เรายังมีเรื่องฟุตบอลบางอย่างต้องปรับปรุง เรายังเหลือการฝึกอีก สี่ถึงห้า แพชชั่น และจากนั้นเราจะสู้อย่างเต็มที่กับข้อเสนอของลิเวอร์พูลที่ยื่นให้กับเซาแธมป์ตันเพื่อขอซื้อตัวโรเมโอ ลาเวีย นั้นถูกปฏิเสธเป็นอีกรอบที่มูลค่า สี่สิบห้า ล้านปอนด์บวกแอดออนของลิเวอร์พูลถูกเซาแธมป์ตันปฏิเสธกลับมาเหมือนเดิม โดยข่าวนี้รายงานโดยฟาบริซิโอ โรมาโน่ ผู้สื่อข่าวคนดัง เปิดเผยว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวโรเมโอลาเวียเป็นรอบที่สาม ซึ่งมีมูลค่าประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์บวก add-on แต่ถูกเซาท์แฮมป์ตันปฏิเสธกลับมา ทีมนักบุญปฏิเสธข้อเสนอของลิเวอร์พูลเพื่อขอซื้อตัวโรเมโอลาเวียกองกลางดาวรุ่งไปแล้วด้วยกันสองหนที่ราคา สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์และ สี่สิบสอง ล้านปอนด์ เพราะเซาท์แฮมป์ตันต้องการค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น มิดฟิลด์วัย สิบเก้า ปีเป็นสำรองที่ไม่ถูกใช้งานในเกมเอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ สองประตูต่อหนึ่ง นัดแรกของแชมเปี้ยนชิพเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ท่ามกลางข่าวยื่นซื้อรอบใหม่จากทีมหงส์แดง ล่าสุด ฟาบริซิโอ โรมาโน่ ได้ออกมายืนยันแล้วว่า ลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอรอบที่สาม ให้เซาท์แฮมป์ตันพิจารณาที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์บวก add-on ก่อนจะถูกเซาท์แฮมป์ตันปฏิเสธกลับมาทันควัน ทีมเซาท์แฮมป์ตันยังยืนการคำเดิม ต้องการค่าตัวลาเวียไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ โดยสำหรับลาเวียนั้นเพิ่งย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันในปีก่อน แต่ก็มีผลงานน่าประทับใจ จากการลงสนาม ยี่สิบเก้า เกมให้กับเซาท์แฮมป์ตันในศึกพรีเมียร์ลีก แม้จะช่วยให้ทีมรอดจากตกชั้นไม่สำเร็จก็ตาม ข่าวต่อไป เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เราจะได้กองกลางเพิ่มมาใหม่อีกสองคน จากการหายจากอาการบาดเจ็บของสเตฟาน ไบเซติชและติอาโก อัลคันทาร่า ลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นรายงานว่าสเตฟาน ไบเซติชและติอาโก อัลคันทาร่า สองกองกลางของลิเวอร์พูลกลับมาซ้อมอย่างเต็มรูปแบบแล้ว โดยนักเตะทั้งสองได้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการฟื้นฟูสภาพร่างกาย หลังได้รับอาการบาดเจ็บยาว และต้องเก็บตัวฝึกซ้อมไม่ได้เดินทางไปทัวร์สิงคโปร์ รายงานเปิดเผยว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา บายเซติชและติอาโกลงซ้อมเต็มที่แล้วเพื่อเตรียมตัว เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ อย่างไรก็ดีทั้งคู่จะยังไม่มีชื่อลงสนามในเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายกับดาร์มสตัดที่สนามดิฟเดลสเตเดียมในคืนวันจันทร์นี้ การกลับมาของทั้งสอง ถือเป็นข่าวดีของเจอร์เก้นคล็อปที่จะมีออปชั่นในแดนกลางเพิ่มขึ้นหลังเสียนักเตะไปหลายคน บายเซติชเจ็บไปตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาหลังแจ้งเกิดเต็มตัวในซีซั่นก่อน ขณะที่ติอาโก อัลคันทาร่าไม่ได้เป็นตัวจริงเลยนับตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพราะมีปัญหาที่สะโพกจนต้องเข้ารับการผ่าตัดเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา สุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ลิเวอร์พูลเอาชนะดาร์มสตัดท์ไปได้สามประตูต่อหนึ่ง ส่วนตัวผมยังคิดว่ายังมีอะไรต้องปรับปรุงอีกเยอะเลย เพราะกองหลังก็ยังไม่เป็นระบบเหมือนเดิม ถ้าใครมีความคิดเห็นต่างจากผม หรือมีความคิดเห็นเช่นไร คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ผมฮาวีบี ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ เราจะไม่มีวันเดินเดียวดาย You will never walk alone.